เราจะไม่ทำการส่งแบบทีละคน อัตโนมือไม่เอา งานทุกอย่างต้องเป็นอัตโนมัติ workflow นี้สร้างครั้งเดียวนะครับ ท้ายที่สุดอาจารย์สุเดชบอกว่าไฟล์ใหม่มา อาจารย์ก็ refresh
ใช่ครับ
อาจารย์ก็ run macro
ครับ
ผมก็จะได้ไฟล์มา ผมก็กดอีก 2 ที อีเมลส่งลูกค้าพันราย อัตโนมัติ อ่ะ นี่คือ invoice สวยงามนะครับ 65 แล้วก็ผมอยากจะโอเค แจ้งเตือนเป็นชื่อพนักงานแล้วกันนะครับ โอเค ด้วยความเคารพอย่างสูงว่าไปนะฮะ regards โอเค จากนั้นครับจุดสำคัญคืออย่างประโยคพวกนี้ทุกคนพอมองออกไหมว่าท้ายสุดมันจะเป็นอีเมลนะทำตัวหนาตัวเอียงใส่รูป ใครเขียน HTML ได้ใส่แท็ก HTML ก็ได้นะครับ โอเค ผมทำการแนบไฟล์ครับ ผมกด Advanced Option นะครับ ความเจ๋งคือผมจะแนบไฟล์ชื่ออะไร ทุกคนนึกภาพนะครับ ผมจะแนบไฟล์ชื่อของผมจะเป็นชื่อจากที่อาจารย์สุเดชเตรียมไว้ให้ผมชื่อว่า invoice number แต่ไฟล์นั้นจะเป็นนามสกุล .pdf ครับ โอเค ผมจะขอใส่ .pdf ครับ ผมจะทำการใส่ content ครับว่าไฟล์ content ผมคือไฟล์ content ที่ผมเพิ่งสร้างเมื่อสักครู่นี้ เสร็จแล้วฮะ โอเค อ่ะนี่คือทั้งหมดครับ นี่คือ workflow ที่ผมสร้างนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ trigger คือเมื่อมีคนเลือก row ฉันจะทำการ list ไฟล์ในโฟลเดอร์ที่เราเตรียมไว้ แถวใครแถวท่านจะได้ไม่ส่งผิดไฟล์ ฉันจะทำการวน loop เพื่อทำการดูในไฟล์แต่ละไฟล์แล้วก็เตรียมส่ง เตรียมส่ง เตรียมส่ง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งถ้าสมมติว่าผมจะทำการส่ง ผมก็สามารถทำการเลือกแล้วก็สร้าง create email ได้ ส่งหาใครก็ได้ครับ เราจะไม่ทำการส่งแบบทีละคน อัตโนมือไม่เอา งานทุกอย่างต้องเป็นอัตโนมัติ workflow นี้สร้างครั้งเดียวนะครับ ท้ายที่สุดอาจารย์สุเดชบอกว่าไฟล์ใหม่มา อาจารย์ก็ refresh
ใช่ครับ
อาจารย์ก็ run macro
ครับ
ผมก็จะได้ไฟล์มา ผมก็กดอีก 2 ที อีเมลส่งลูกค้าพันราย อัตโนมัตินะโอเค ในไลฟ์นี้ผมคิดว่าน่าจะได้มุมมองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาลอง save flow เดี๋ยวผมจะ run flow กัน ขอกดปุ่ม save ข้างล่างนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการชื่อ workflow ผมก็ตั้งชื่อว่า send invoice to customer ผม save workflow นะครับ โอเค แค่นี้ครับ อันนี้ flow ขออนุญาตไม่ซับซ้อนมากนะ ฉากหลังทุกคนครับ มันคือโค้ดครับ แต่คอนเซปต์แบบนี้คือ low code ครับ Automate คงต้องไปศึกษาเพิ่มนะครับ ศึกษาเพิ่มได้เลยครับ ดูบทความได้ดูคลิปใน YouTube ได้ หรือว่าต้องการจริงจังมาอบรมกับที่ 9expert ก็ได้นะครับ โอเค คราวนี้ผมขอพาทุกคนนะครับมาดูในตัวไฟล์ของผมครับ ผมเปิดตัวขอยกตัวอย่างนะทุกคน ในกรณีนี้ผมอยากจะให้ทุกคนเห็นนะฮะว่า เฮ้ย ในตัวไฟล์ของผมเนี่ย ผมอยากจะส่งเมลละ ผมได้ไฟล์จากอาจารย์สุเดชมา ผมจะทำการ ไปนะครับ Data นะครับ ติดตั้ง Add-in แล้วใช่ไหมครับ ถ้าติดตั้ง Add-in แล้ว Excel เราจะ powerful เลยครับ ติดตั้งบน cloud ได้ ติดตั้งบนเครื่องได้ โอเค ที่ผมรันบนเครื่องก็ได้ ผมรันบนคลาวด์ก็ได้นะครับ โอเค ถ้าบนคลาวด์ผมจะต้องเห็น flow นะครับ ที่ตรงนี้ flow ของผมชื่อว่าอะไรเดี๋ยวมาดูนะครับ send invoice to customer ทุกคนเห็นนะครับ นี่คือ send invoice to customer สิ่งที่ผมจะทำคือผมจะส่งแล้วอีเมลจะต้องไล่ไปนะครับ ไล่ตามกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลองดูนะครับ ถ้าเป็น Excel บนเครื่องครับ ถ้าติดตั้ง add-in แล้วนะครับ flow ก็จะมาอยู่ตรงนี้ ถ้าอยากจะส่งหาทุกคนคลุมทั้งหมดกด run flow ผมขอ run หาตัวเองก่อน โอเค ผมลองเลือก 2 อันนะครับ ผมเลือกผมกับอาจารย์สุเดชนะครับ ของอาจารย์สุเดชเดี๋ยวจะมีพนักงานชื่อว่าคุณทิติมาส่งไปหานะครับ อาจารย์เป็นร้านขายดีไม่มีหยุดนะฮะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมขอเลือกสัก2 row ครับ ผมกดปุ่ม run 1 2 3 run ครับ ผมทำการ continue นะครับ โอเค เพื่อทำการ คือเขาจะมีกระบวนการในการ authentication นะครับว่า เฮ้ย คุณต้องมี account ในการใช้งานต่างๆนะครับ อันนี้ผมใช้ถึง 3 connector ครับอาจารย์ Excel
ครับ
OneDrive แล้วก็ Outlook 3 อย่างด้วยกันนะฮะ โอเค นะ ผมขอ continue ครับ run workflow ครับ ท้ายที่สุดผมกดโอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองเช็คอีเมลสักหน่อยนะครับว่าผมจะได้รับอีเมลไหม ผลลัพธ์ในการรันเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมขอไปลองดูในอีเมลนะครับว่าเป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวลองดู ผมขอไปแอบดู workflow นิดนึงว่า flow ผมเป็นยังไงบ้างอ่ะ flow ผมเขาบอกว่ารันไปสำเร็จครับเมื่อ 24 วินาทีที่แล้วเรียบร้อยเลยครับ โอเคทุกอย่างรันไป ผมไปแอบดูนะครับ ผมสามารถเข้าไปดูครับว่าทำงานแบบไหนยังไงนะครับ โอเค มีการส่งข้อมูลแล้วแหละอ่ะเดี๋ยวผมขอไปเช็คอีเมลครับ อีเมลเมื่อกี้ผมตั้งชื่อว่าอีเมลของผมนะครับ chalaiwet@chalaiwet.com เนาะโอเค ขอแอบดูนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างอ๋อมาแล้ว แต่ว่าอาจจะไม่ใช่สแปมก็ not spam ไปแล้วกันนะฮะ โอเคอ่ะเดี๋ยวผมขอเช็คครับทุกคน นี่คือ invoice ของผมครับนะ ได้ถูกส่งมาเมื่อ0นาทีที่แล้ว โอ้โห นี่อาจารย์สุเดชที่ผมจะต้องได้รับไฟล์ที่อาจารย์เตรียมให้ผมนะครับ ของผมผมจะต้องได้ไฟล์ชื่อว่า650002 โอเค ผมไปดูครับ นี่คือไฟล์ที่อาจารย์เตรียมให้ผมและผมก็เอามันมาส่งเรียบร้อยแล้ว
ครับ
โอเค อ่ะ นี่คือ invoice สวยงามนะครับ 65 ตามชื่อไฟล์นะ ตามชื่อไฟล์นะครับ IV ตรงนี้ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่เราได้ข้อมูลนี้เข้ามานะครับ ไฟล์ผมได้ตามไฟล์ที่แนบอัตโนมัติเลย ดังนั้นอาจารย์ได้รับเมลไหมฮะ
ได้แล้วครับ
โอเค แบบนี้เลยครับทุกคนดังนั้นแปลว่า 1,000 คนส่ง 1,000 1,000 ที กดไม่กี่คลิก ถ้าเปิด Excel เปิด Excel คลุมกด Run Workflow จบเลยครับ เป็นยังไงบ้าง โอเคสำหรับในส่วนของตัว automation นะครับ แล้วก็ผมก็จะเห็นตัวกระบวนการในการทำงานนะครับ ดังนั้นถ้าข้อมูลมาอีกจะรันบน cloud ก็ได้ สมมติผมจะรันแบบรันปุ๊บอย่างนี้ ผมก็แค่กดปุ่มส่งรันอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ run workflow ครับ เขาก็จะทำกระบวนการนั้นอีกครั้งหนึ่งเมลก็ถูกปรึม 15 ฉบับอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยแล้วสุดยอดไหมโอเค นี่คือตัวอย่างของ automation นะครับ นี่คือตัวอย่างของงานที่เราสามารถเฮ้ยทำให้มันเป็นงานอัตโนมัติได้อะไรเงี้ยนะครับนะซึ่งอันนี้คือความเจ๋งของเขานะครับมีคำถามครับ ถ้าข้อมูลผมอยู่ใน ERP ล่ะครับ เราจะต้อง run query มาก่อนไหม ถ้าเป็นระบบ ERP อันนี้อาจารย์ เราจะ run query มาก่อนไหม ขึ้นกับว่าควรจะต้องเตรียมข้อมูลก่อนนะ
ควรฮะ ครับควรจัดเตรียมข้อมูลให้พร้อมก่อนส่ง
โดยใช้ Power Query
ใช่ครับ
ไปจับกับ ERP ของเรา แต่ว่าเท่าที่ผมเคยเจอบางระบบก็อาจจะ connect ได้เลย แต่ว่าบางระบบอาจจะเป็นระบบเปิดหรือปิดนะ
ก็ผู้ใช้เป็นแอดมินทำได้ครับถ้าเป็น user ทำไม่ได้
โอเคนะครับแล้วเราต้องเตรียมข้อมูลก่อนครับโอเคคุณพิพัฒน์ถามว่าอาจารย์ครับถ้าอีเมลเปลี่ยน automation ก็จะรู้เองใช่ไหมครับใช่หมายถึงว่าในที่นี้ครับผมต้องมีข้อมูลนะว่าเฮ้ยชื่ออะไรตัวนี้นะครับอีเมลผมอยู่ที่คอลัมน์นี้ครับใช่แปลว่าถ้าผม run อีกใช่เลยถ้าผม run อีกมันเอาอีเมลตรงนี้ไปส่งนะดังนั้นซึ่งอันนี้ผมเขียนด้วยการ look up จากข้อมูลที่อาจารย์สุเดชมีข้อมูล customer มาแล้วผมก็ look up เอาอีเมลผม look up เอา อีเมลเขามาผม look up เอาชื่อเขามาแล้วก็โชว์ออกมาเตรียมข้อมูลให้พร้อมใช้ครับเพื่อที่เราจะได้ข้อมูล Data ที่เราอยากจะส่งให้เขาดังนั้นถ้าเราส่งให้เขาเรียบร้อยนะครับผมจะต้องเห็นครับว่าส่งหาเรานะครับเขียนว่า Hi ชลัยเวช thank you for your training จากสิริรัตน์โอเคซึ่งเป็นคนที่เป็นคนขายของผมนะสิริรัตน์คนนี้เขาเป็นคนขายให้กับผมดังนั้นข้อมูลได้ถูกส่งเข้ามาเรียบร้อยนะครับอ่ะดังนั้นให้เห็นภาพนะครับโอเคเจ๋งไหมครับโอเคเจ๋งกดไลค์กดแชร์ได้นะฮะโอเคนี่คือไลฟ์ของเรานะครับในเรื่องของ automation นะผมคิดว่าตั้งแต่เช้าเลยครับตั้งแต่ 10 โมงโอเคเราตุ้มตั้ม Power Query นะครับเราทำ automation โดยใช้ Macro ผมโดยส่วนตัว ผมชอบที่ผมชอบ 3 ตัวเลยนะแต่ตอนนี้ตัวที่ผมหลงรักมากคือ Macro เนี่ยผมหลงรักมานานแล้วอาจารย์ก็น่าจะหลงรักเช่นกัน
ครับผม
<laughs> ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่นะโอเคแต่ Power Query ผมชอบผมรู้สึกว่าถ้าสมมติ classify นะครับผมว่าถ้าทำงานกับข้อมูลเนี่ย Power Query work เตรียมข้อมูลถ้านิยามสั้นๆนะครับถ้า Macro ก็อาจจะนิยามว่าที่เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าอะไรที่ Power Query ที่เหลือเหรออาจารย์ว่าที่ Power Query
ส่วนที่ทำไม่ได้
ส่วนที่ทำไม่ได้ Macro ทำได้ Excel ทำอะไรได้ Macro ทำได้หมด จัดสวย Export Import ก็ได้ แต่บางครั้งมันจะมีงานที่คาบเกี่ยวกันอยู่ พวกข้อมูลนะครับ เช่น Import ข้อมูล Macro ก็ได้ แต่ Power Query อาจจะเจ๋งกว่านะครับ ดังนั้นก็จะมีพวกนี้อยู่ แต่ใน workflow เนี่ยเราสามารถ custom ได้หมดเลยนะ ว่าเราจะส่งจากอีเมลไหน จะอีเมลกลาง จะอีเมลแบบไหนปรับได้หมดเลยครับ ผู้รับผู้ส่ง customize ได้หมดเลย ตอนนี้ผม customize ว่าผมจะส่งแบบ Dynamic แนบไฟล์แบบ Dynamic เขียนชื่อว่าลงท้ายแบบ Dynamic ชื่อคนขายอะแต่ละคนขายไม่เหมือนกัน Invoice นี้ใครขายแนบไฟล์ที่ไม่เหมือนกัน ภาพเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค ดังนั้นเยี่ยมนะ มีประโยชน์นะครับสำหรับในไลฟ์นี้นะครับสำหรับในวันนี้ผมก็คิดว่าน่าจะได้เวลาแล้วอาจารย์ <laughs> โอเค
ครับ
ล่วงเลยกวนอาจารย์มาพอสมควรนะครับ แล้วก็ ที่ 9expert เราสอนแบบเข้มข้นนะครับ ก็ติดตามได้นะโฆษณาเล็กน้อยแล้วกันนะครับ โอเค เรามี Excel ด้วยกันทั้งหมดกี่คอร์สนะอาจารย์เกือบ 10 คอร์สอะเกือบ
เป็น10หรือเปล่าฮะ น่าจะได้
10 คอร์สนะครับ Excel at Intermediate Advanced
Advanced Macro
Macro
VBA Programming
VBA Programming Pivot โอเค BI โอเคนะครับ หรือว่าถ้าใคร
Powerful Function
Powerful Function อันนี้อาจารย์สุเดชเหมาเลยครับ แล้วก็จะมีกลุ่มที่เป็น Power BI นะครับ วิเคราะห์ข้อมูล อันนี้ก็ได้รับการนิยมความนิยมมาก rpa โอ้โห ช่วงนี้ หลายองค์กรชั้นนำครับ ให้คนมาเรียน โอเค เพื่อเรียนรู้นะครับ บางคลาสที่ไลฟ์อย่างบางที่ก็แบบ 400 คนเข้ามาไลฟ์มาฟัง เฮ้ยเอ็ดแกได้ยังเทคโนโลยีไปถึงไหนแล้วนะครับ ดังนั้นบางส่วนเราก็ capture มาแล้วก็ให้ทุกคนได้เห็นในไลฟ์พวกนี้นะครับ ก็คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนประเทศไทยนะครับ แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีนะครับ ต้องฝึกฝนต้องเพิ่มทักษะกันนะครับ 9expert ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ แล้วก็ยังไงก็ติดตามไลฟ์ของเรานะครับ แล้วก็วุฒิบัตรจะจัดส่งให้กับทุกท่านนะครับ เดี๋ยวลองเช็คอีเมล เดี๋ยวทีมงานเดี๋ยวจะแจ้งให้ น่าจะภายในวันนี้แหละนะครับ โอเค ใครสนใจนะครับก็ดูหลักสูตรของเราได้ที่เว็บไซต์ 9experttraining.com นะครับ โอเค Facebook YouTube ติดตามได้นะครับนะตอนนี้ก็อาจจะเป็นเรียนเป็นไลฟ์หรือถ้าใครเป็น in-house training ก็ยินดีเลยครับ มีตรงไหนอีกไหมโอเคอ่ะงั้นก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วก็ 3 พลังของ Excel ได้แก่อาจารย์อีกทีฮะ
Power Query
Power Query
Macro
และ Power Automate นะครับ 3 พลัง Automation ครับ โอเค ร่วมขับเคลื่อนประเทศไทยไปด้วยกันนะครับ โอเค 9expert Training เราสอนสไตล์ใช้งานจริง ขอบคุณนะครับ เป็นยังไงบ้างกับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบผมฝากกดไลค์ ถ้าใช่ผมฝากกดแชร์นะครับ แล้วก็ติดตามเนื้อหาดีๆกับ YouTube ของ 9expert นะครับ โดยการกด subscribe สั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆกับเรานะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ